สวัสดีค่ะ รายการค้าต่อไปนะคะ เป็นรายการค้าวันที่ 31 มกราค่ะ เป็นการปรับปรุงรายการก่อนจะปิดบัญชี เช่น การตั้งค้างรับและค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายต่างๆ สำหรับหัวข้อย่อยที่ 1 ในรายการวันที่ 31 นะคะ ก็คือ รายการค้าวันที่ 31 มกราปรับปรุงรายการค้างรับ ค้างจ่ายต่างๆ และปิดบัญชีดังนี้ 1. คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ ให้โปรแกรมคำนวณและบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติ เราจะกลับไปที่โปรแกรมกันนะคะ สำหรับหัวข้อย่อยที่ 1 นะคะ ก็คือการทำงานในระบบสินทรัพย์ค่ะ เราจะเข้าที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคานะคะ ที่ปุ่ม Workflow ที่อยู่ด้านบนค่ะ Workflow ของระบบสินทรัพย์นะคะ จะมีหลักๆก็คือ การเตรียมฐานข้อมูลและ Entry Transaction นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะเราไม่ต้องบันทึกเอง เราเพียงสั่งคำนวณให้โปรแกรมประมวลผลค่าเสื่อมราคาให้อัตโนมัติค่ะ โปรแกรมจะทำการคำนวณค่าเสื่อมราคา โดยคำนวณจากสินทรัพย์ที่เราเคยบันทึกเอาไว้นะคะ ให้เรากดปุ่มที่เป็นรูปสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่า จะคำนวณค่าเสื่อมตั้งแต่เดือนอะไรถึงเดือนอะไร ตั้งแต่เดือนอะไรนี้ โปรแกรมจะขึ้นให้โดยดูจากเดือนที่เคยทำคำนวณค่าเสื่อมล่าสุดนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราเพิ่งใช้งานโปรแกรมเป็นครั้งแรกค่ะ เดือนแรกก็คือเดือน 1 ปี 59 นะคะ และเราบันทึกรายการค้าไปเพียงเดือนเดียว เพราะฉะนั้นเราจะคำนวณเพียงเดือนเดียวนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 1 นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นแจ้งว่าคำนวณค่าเสื่อมเสร็จเรียบร้อย ให้เรากดปุ่มโอเคนะคะ เราก็จะออกจากหน้าจอการสั่งประมวลผลค่าเสื่อมนะคะโดยกดปุ่ม Cancel ค่ะ เราก็จะกลับมาที่ Workflow นะคะ หากต้องการเข้าไปดูว่าโปรแกรมสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคา มีรายละเอียดของสินทรัพย์แต่ละรายการเป็นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเข้ามาที่เมนูนี้นะคะ เมนูปรับปรุงรายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณนะคะ ให้เราคลิกเข้ามาค่ะ กดปุ่มโอเคนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามี voucher เลขที่ GJ590100002 นะคะ มียอดเงินทั้งหมด 914.75 บาทนะคะ รายละเอียดของ voucher นะคะก็คือ ค่าเสื่อมบัญชี 102007 เดือน 01/59 นะคะ ให้เรากดปุ่ม F2 นะคะ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดค่ะ ด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นรายละเอียดของ voucher นะคะ ซึ่งเราจะนำไปดูกันในระบบบัญชีแยกประเภท ถ้าเข้าไปดูที่ระบบบัญชีแยกประเภท ก็จะเห็นรายละเอียดเหมือนด้านบนนี้นะคะ ก็คือ จะเดบิต บัญชีค่าเสื่อมราคา รหัส 514.02 เครดิตบัญชีค่าเสื่อมสะสม รหัส 102.08 ยอดเงินที่จะบันทึกบัญชีก็คือ 914.75 บาทนะคะ เรามาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างนี้นะคะก็คือรายละเอียดของสินทรัพย์ ว่าเกิดจากการคำนวณค่าเสื่อมของสินทรัพย์แต่ละรายการเป็นมูลค่าค่าเสื่อมเท่าใด ในที่นี้นะคะมีสินทรัพย์เพียงรายการเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขของสินทรัพย์รายการนี้นะคะ จึงตรงกับมูลค่ารวมของ voucher ที่อยู่ด้านบนนะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ต้องการแก้ไขให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการยกเลิกการแก้ไขนี้หรือไม่นะคะ ให้เรากดปุ่ม Yes นะคะ เราก็กลับมาที่รายละเอียดของ voucher ที่ระบบสินทรัพย์คำนวณให้นะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape นะคะ เพื่อออกจากเมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่ระบบบัญชีแยกประเภทกันนะคะว่า รายการที่โปรแกรมลงบัญชีให้อัตโนมัติ เหมือนกับที่เราเห็นจากเมนูปรับปรุงรายการค่าเสื่อมในระบบสินทรัพย์หรือไม่นะคะ ให้เราคลิกที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ที่อยู่ด้านบนนี้นะคะ เข้ามาที่หัวข้อลงรายวันนะคะ โปรแกรมนะคะจะลงบัญชีให้ที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ หรือ GJ ค่ะ ให้เราคลิกโอเคนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่า มีสมุดรายวันทั่วไปอยู่ 2 รายการนะคะ รายการที่โปรแกรมคำนวณค่าเสื่อมนะคะให้นะคะก็คือ รายการที่ 590100002 นะคะ ให้เรากดปุ่ม F2 นะคะ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดค่ะ ตัวเลขบัญชีและยอดเงินนะคะ จะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ก็จะเห็นว่าการบันทึกบัญชีนี้นะคะ ก็จะตรงกับที่เราดูเมนูแก้ไขมูลค่าค่าเสื่อมเลยนะคะ เมื่อเราดูเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องการแก้ไขใดๆนะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่ายกเลิกการแก้ไขนี้หรือไม่นะคะ ให้เรากดปุ่ม Yes นะคะ เป็นนั้นว่าหัวข้อการปรับปรุงรายการหัวข้อย่อยที่ 1 คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ